สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้2565 ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็วันที่ 24 เดือน มกราคม 2566 ตรงกับวันพุธนะครับผม กลับมาพบมาพ้อกันที่เก้านะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็น สำหรับคลิปนี้นะครับก็นำมาฝากที่นำมาฝาก พี่น้อง FC นะครับผมก็เป็นของรัฐบาลไทยนะครับชุดตัดนะครับผม ชุดตัดบนล่างนะครับ ชุดตัดบนแยกบนแยกล่างนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ แต่ว่าเข่าอยู่นะครับก็เข่าอยู่นะครับแต่ว่าเป็นตัวกลับนะครับผมให้ลง6นะครับบ่แม่นตัวเน้นแต่ว่าก็เข่านะครับผม ก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับ งวดประจำวันที่1เดือน กุมภาพันธ์2567นี่นะครับผมมาติดตามกันต่อนะครับก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมของงวด นี่นะครับผมก็ มาเบิ่งครับคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของงวดวันที่10วันที่1เดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับผมวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับก็มาเบิ่ง สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ เลขที่ออกนะครับ105979นะครับ105979นะครับผมข้างล่างข้างบนออก979นะครับข้างล่างก็61นะครับผมซึ่งเลขที่ให้ไปนะครับผมเรียกให้ไปนะครับก็ ข้างบนหลุดนะครับข้างบนหลุดเลขวิ่งก็ไม่ผ่านนะครับ ให้1กับ0บนออก1ล่างนะครับส่วนล่างให้3กับ9นะครับมาออก9บนนะครับผมสลับกันพี่น้องเลขวิ่งตัววิ่งตัวหลุดเนาะ ส่วน จับคู่บนโมพานนะครับ โมพานนะครับผม แล้วก็ จับคู่ล่างนะครับก็ เป็นตัวกลับนะครับเข้า16นี่ครับเป็นตัวกลับนะครับเลขออก61นะครับก็เป็นตัวกลับแต่ว่าเข้าล่างนะครับให้ล่างเข้าล่างนะครับผมก็ ถือว่าแม่นนะครับผมถือว่าแม่นนะครับ ให้16ออก61นะครับถือว่าเข้านะครับถือว่าเข้านะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับงวดนี้หลุดนะครับหลักร้อยงวดนี้หลุดนะครับผม 3 คู่ 3 ตัวก็หลุดนะครับ3ตัวก็หลุดนะครับ ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ที่โชคดีนะครับผมที่โชคดีนะครับ ขอแสดงความดีใจน้ำนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่มีโชคนะครับมาตามตอนเลยครับวันนี้ต้องมาตามนะครับ ต้องไม่ต้องบ่พลาดนะครับผม คิดว่างวดนี้นะครับวันนี้นะครับเลขงวดนี้นะครับผม น่าจะไม่พลาดนะครับน่าจะว่าพลาดครับพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นี่นะครับผม เอาพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมต่อยเป็นกำลังแรงใจนะครับผมช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผม กดติดตามนะครับ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับ สำหรับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1เดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับผม เลขบนนะครับเลขบน ก็8กับ9นะครับวิ่ง8กับ9นะครับวิ่งรูด8กับ9นะครับผม ก็งวดนี้8รู้สึกว่าดังมากนะครับ รู้สึกว่าดังมากนะครับผม อาจารย์ท่านใดท่านใดก็ให้ตั้ง8นะครับผม8ทั้งนั้นนะครับ หรือว่า8งวดนี้ น่าจะติดนะครับน่าจะติดแน่นอนนะครับผม8น่าจะติดแน่นอนนะครับ ส่วนจับคู่นะครับผมจับคู่ก็28 38 48 58นะครับ มีตัวกัน1ตัวนะครับ2ตัวนะครับก็49กับ29นะครับผม ส่วนตัวเน้นนะครับผมตัวเน้นก็ ตัววิ่งนี่คือ8นะครับ8แล้วคือตัวจับคู่นะครับจับคู่ให้48ชุดเดียวนะครับ เน้นที่8ชุดเดียวนะครับผม เน้นที่48ชุดเดียวนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มี3578นะครับ3578 3578นะครับผมวงกลมที่เน้นที่3นะครับเน้นที่3รอง7นะครับรอง7ไว้ด้วยนะครับ จับคู่ก็348 748แล้วก็338 848นะครับผม อันนี้คือ3ตัวนะครับตัวเน้นๆนะครับ3ตัวเน้นๆก็คือ348นะครับ348แล้วก็338นะครับตัวเน้นๆนะครับผม แต่ว่าแอด ให้ตัวนี้หลายกว่านะครับ หนักสุดๆนะครับคือ348นะครับผม2ตัวอาจจะซื้อว่าได้นะครับ2ตัว48หรือเลขติด8นะครับอาจจะซื้อว่าได้นะครับอาจจะ อั้นนะครับผม แต่ว่า3ตัว คิดว่าบ่อั้นนะครับคิดว่าน่าจะบ่ปิดนะครับผมน่าจะซื้อได้นะครับผมก็ลองดูนะครับ หลักร้อย ก็มี3มี7ที่ เด่นๆนะครับคือ3นะครับผมลอง7นะครับลองเบิ่งครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างนะครับสำหรับล่างนะครับ สำหรับล่างนะครับผม ล่างก็คือ5กับ0นะครับ0กับ5นะครับ0 5นะครับเด่น0 5นะครับล่าง เน้นที่0นะครับเน้นที่0จับคู่ได้0 5 0 9 1 5 1 9นะครับ ก็ติด9หายตัวนึงนะครับผม9 5นี่ครับ9 5นะครับ เพิ่ม9 5ตัวนึงนะครับผมพี่น้อง แต่ว่าเด่นแม่มีแค่2ชุดนะครับ05กับ09นะครับเด่นสุดก็คือ05นะครับ05เด่นสุดๆนะครับผม05เด่นสุดๆนะครับ ข้างบนก็มี28ตัวนะครับ28ที่ว่าเด่นๆน้อยนะครับผม นี่นะครับ สำหรับ งวดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมงวดประจำวันที่1เดือนกุมภาพันธ์2567นะครับรัฐบาลไทยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผม ติดตามกันได้นะครับทางช่องบ้านลัคกี้2565นะครับผม ซอยสนับสนุนกันนะครับผมซอยให้กำลังใจกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้พร้อมเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ ทั้งช่องนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็งวดนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะพลาดหวังผิดหวังนะครับผมก็ให้ FC ทุกคนนะครับ โชคหมานนำกันนะครับผมแนวเป็นตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ใครมักกะจัดนะครับใครคัดกะพานหรือว่ามักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยร่วมกันนะครับ ที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปนะครับเงินไหลนองทองไหลเข้ากระเป๋าทุกๆท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับสวัสดีครับ